ความเดิมตอนที่แล้วมาเรามาเล่นสปีดลังนเงนตรงนี้เออใช่ก็ถ้าถามว่าคนผมก็ไม่รู้ดแช่ปืหน้าเลยโดนเดนหน้าโอ้ยไม่นอเ้ยจะมาลอะไรเ้ยไม่เราล่างย่างก่อน คมึนโคตรสนุกอะอยู่ด้านในไนายจะไปจับมือเผาดีว่า้นายจะไปจับมือเผาดีกว่บ oh, oh oh, oh, ้านพร้อมที่จะเผาตัวงหรือยังน่าจพร้อมป่านจะไนอาเออเอาลมาดนร้อเอาลมานเอาลมานเอาลมานบ้านพร้อมป่าบ้านาบอานัวเลกาวเราเป็นที่ตลเไม่จับกิน เป็นหมีที่ถูกเลยนี่